สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะค่ะ และวันนี้ผึ้งก็จะพาทุกคนมาลดน้ำหนักด้วยเมนูของผึ้งค่ะทุกคน และผึ้งอยากจะบอกว่าสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่ผึ้งใช้ลดน้ำหนักแบบว่าเร่งด่วนของผึ้งนะ เชื่อไหมคะว่าผึ้งเนี่ยเห็นตัวแค่นี้นะ เฮ้ยไม่ใช่ตัวแค่นี้สิ กว่าจะมามีรูปร่างหุ่นแบบนี้ที่ใครทุกคนพูดในใจว่าใช่สิเธอรูปร่างดูดี <laughs> จริงๆแล้วผึ้งอ่ะน้ำหนักสูงสุดเลยนะ สี่สิบแปด กว่าๆนะ เกือบ สี่สิบเก้า และน้ำหนักของผึ้งที่เบาสุดเลยนะคะทุกคนก็คือ สี่สิบสาม นะนี่คือต่ำสุดแต่พื้นฐานแล้วจริงๆคือ สี่สิบสี่ ณ เมื่อก่อนนู้น แต่ถ้าถามว่าปัจจุบัน <laughs> ปัจจุบันนะก็คืออยู่ที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่สูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่เร่งด่วนสำหรับผึ้งแบบว่า เอออีกครึ่งเดือนมีงานอะไรประมาณเนี้ยผึ้งเป็นสายที่ไม่มีงานประจำนะคะทุกคน ผึ้งสไตล์แบบว่ารับงานทั่วไป มีงานเข้ามาก็จะจัดเต็มกับการกินก็คือติวเข้มลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนนะ สูตรเนี้ยมันเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ผึ้งใช้สำหรับการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วน และผึ้งอยากจะบอกว่าน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด นะ มันลดเหลือ สี่สิบสี่ ค่ะทุกคน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนนะ ผึ้งให้ทุกคนดูเลยว่าผึ้งดื่มอะไร ต้องใช้คำว่าดื่มนะ ไม่ใช้คำว่ากินนะ เพราะสูตรนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า นมแอลมอนด์ค่ะทุกคน นมแอลมอนด์ ผึ้งจะใช้นมแอลมอนด์นะคะ เพราะว่าเขาแบบว่าแคลอรี่ต่ำมาก ยี่สิบห้า แคลอรี่เองนะ และตัวต่อไปที่ผึ้งจะใช้สำหรับการลดน้ำหนักแบบว่าเร่งด่วนของผึ้งจาก สี่สิบเจ็ด เหลือ สี่สิบสาม เนี่ยก็คือเม็ดแมงลักนะ เนี่ยง่ายๆค่ะ อ๋อ ยังมีอีกตัวค่ะทุกคน น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเป็นส่วนผสมเพื่อให้มันมีรสชาติขึ้นมาอีกนิดนึง นมแอลมอนด์น่ะมันจะเป็นรสชาติที่มันจืดนะทุกคน เออ ดังนั้นก็สามารถใส่น้ำผึ้งก็ได้ แต่สำหรับผึ้งแล้วใส่บ้างไม่ใส่บ้างแล้วแต่ความขี้เกียจ <laughs> นะ แต่ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใส่ แต่ผึ้งเอามาใส่ให้ทุกคนดูก็คือว่า เพิ่มรสชาติ จะได้แบบว่าดื่มได้ง่ายๆนะ ค่ะ ง่ายๆกันทุกคน สูตรเร่งด่วนของผึ้งจาก สี่สิบเจ็ด ลดลงมาเหลือ สี่สิบสี่ ก็จะมีเม็ดแมงลัก หนึ่งช้อนชาค่ะ อ่า ผึ้งอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบ ใช้แค่ หนึ่ง ช้อนชาพอ แต่ถ้าเกิดใครน้ำหนักเกิน ห้าสิบ ขึ้นไปนะ ก็ใช้ สอง ช้อนชานะ แช่น้ำให้แบบว่าพองตัวเต็มที่เลย โอ้โห ผึ้งแช่นานมาก เอาแบบว่าทุกเม็ดต้องพองตัวนะ โอเค นี่คือ หนึ่ง ช้อนชา ส่วนตัวที่สองก็จะใช้เป็นนมแอลมอนด์นะ เดี๋ยวผึ้งขอตัดแป๊บหนึ่งนะ นมแอลมอนด์แน่นอน ประโยชน์เขาดีมากๆ ไม่อ้วน <laughs> กระเด็นไปไหนวะเนี่ย นะ ง่ายๆกันทุกคน นมแอลมอนด์นี่แช่เย็นด้วย จริงๆแล้วนมมันก็แช่เย็นอยู่แล้วนะ อ่า ก็แค่นี้เองค่ะทุกคน บีบลงไปแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> โคตรง่ายเลย มันดูง่าย และใครหลายคนคงจะแบบตั้งคำถามในใจว่า จะอิ่มเหรอวะ คุณ เธอ ตัวเอง แก หนู เรียกให้ครบทุกอายุเลยนะ ขึ้นชื่อว่าลดน้ำหนักเร่งด่วนอะแน่นอนค่ะ มันจะอิ่มในระดับหนึ่งนะ จริงๆ โอเค เนี่ยได้ละ อ่ะ คนให้เข้ากันซะหน่อย จริงๆค่ะ ขึ้นชื่อว่าการลดน้ำหนักเร่งด่วนนะ มันไม่มีอะไรอิ่มแน่นอนค่ะ มื้อเย็นนะ อ่า สูตรนี้ทำดื่มมื้อเย็นนะคะทุกคน ส่วนมื้อเช้าทุกคนก็ไป เอ่อ เบาอาหารเอาเอง มื้อเที่ยงก็จัดเต็ม เอาง่ายๆ กินอย่าให้เกินวันละ พันสองร้อย แคลอรี่นะคะทุกคน อืม โอเค ตัวสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง ก็ประมาณ ไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะดีนะ ก็จะประมาณนี้ อ่า นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะ นี่ค่ะทุกคน หยดน้ำผึ้งลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน เรื่องจบค่ะ นะ ผึ้งอยากบอกว่าสูตรนี้ทำดื่มมื้อเย็นค่ะทุกคน มันเป็นสูตรที่แบบว่าลดน้ำหนักเร่งด่วนจริงๆนะ และผึ้งขอพูดไว้ว่าผึ้งทำดื่มไม่ได้ทุกวันนะ นี่มันเป็นแค่อีกหนึ่งสูตรที่ใช้สำหรับลดน้ำหนักของผึ้งจาก สี่สิบเจ็ด เหลือ สี่สิบสี่ นะคะทุกคน ก็เอาง่ายๆ ผึ้งก็ยังมีเอ่อเมนูลดน้ำหนักอีกหลายตัวที่ผึ้งใช้แบบว่าเร่งด่วนนะ และผึ้ง ขอพูดตรงๆว่า ไม่ใช่ว่าผึ้งจะทำสูตรนี้แล้วก็มันจะลงแบบว่าฮูบฮูบหับไม่ใช่นะคะ ผึ้งมีการออกกำลังกายนะ ผึ้งบอกไว้ก่อนนะว่าผึ้งเป็นสายออกกำลังกาย ดังนั้นเมื่อเราทำอะไรที่แบบว่าเบาๆมื้อเย็นนะ ช่วงเร่งด่วนนะ มันก็จะเห็นผลเร็ว ผึ้งสามารถลดน้ำหนักแบบว่า สามโลเนี่ย ภายในหนึ่งอาทิตย์ค่ะทุกคน จริงๆ อืม แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ออกกำลังกาย มันก็อาจจะ ยืดไปอีกหน่อย อาจจะเป็นสัก สิบวันหรือไม่ก็ครึ่งเดือนก็ได้นะ อืม โอเค เดี๋ยวผึ้งชิมให้ดูนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง อืม <laughs> มีการรีดช้อนนิดหน่อยนะคะ อืม แหม่ พูดถึงความจืดของนมแอลมอนด์นี่มันจืดนะคะ แต่พอดีเพิ่งเติมน้ำ เอ่อ น้ำผึ้งลงไป มันก็มีความหวานขึ้นมาอีกนิดนึง ขึ้นชื่อว่าลดน้ำหนัก แน่นอนค่ะ เรื่องความอร่อยเนี่ย มันก็อาจจะมีน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นนมจากแอลมอนด์ มันไม่มีความหวานอะไรเลยนะคะทุกคนนะ ส่วนเม็ดแมงลักแน่นอนเขาจะช่วยย่อยอาหาร และก็ช่วยแบบว่าทำให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้น นะ เอาง่ายๆคือดีอ่ะ และส่วนนมแอลมอนด์แน่นอนค่ะ เขาก็ช่วยย่อยอาหารเหมือนกัน เขาก็ยังมีกากใยด้วยนะ เออ เอาง่ายๆแก้วนี้นะคะทุกคน เฮ้ย สี่สิบ แคลอรี่ยังไม่ถึงเลย เหมาะมาก เหมาะสำหรับการใช้ลดน้ำหนักแบบเร่งด่วน เหมาะมากค่ะทุกคน ลองไปทำดื่มนะ โคตรง่ายเลย นมแอลมอนด์หนึ่งกล่องนะ แล้วก็เม็ดแมงลักหนึ่งช้อนชา และก็น้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แค่นี้เองก็สามารถทำให้น้ำหนักเราลงแบบเร่งด่วนได้แล้วค่ะทุกคน และผึ้งอยากจะบอกว่าใครจะดื่มแบบว่า สามวันสี่วันติดต่อกันเลยก็ได้นะ ถ้าทำได้นะ เออ ถ้าทำได้ทำไปเลย แต่ผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งไม่ได้ทำสูตรนี้แบบว่าติดต่อกันประมาณเจ็ดวันนะ ไม่ใช่นะ มันเป็นอีกหนึ่ง เมนูที่ผึ้งใช้ลดน้ำหนักเร่งด่วนของผึ้งค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ลองไปทำดื่มนะ ถ้าเกิดใครสามารถทำดื่มได้ต่อเนื่อง สามถึงสี่ วันก็แน่นอน เช็คน้ำหนักตัวเองได้เลยค่ะทุกคน แต่ที่สำคัญนะ นึกถึงมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงด้วยว่าเรากินเยอะไปแค่ไหนด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอดื่มก่อน น้ำหนักจะได้ไม่ต้องแบบว่าพุ่งปรี๊ด